โอเคครับผมก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะผมวันนี้อยู่ผมแอลนะผมก็วันนี้อยู่ในเกม Iruna Online นะครับผมก็คลิปวิดีโอนี้เป็นเนื้อหาเกี่ยวกับการผลิตนะผมซึ่งงานผลิตที่แล้วก็จะเป็นงานตีเหล็กนะผมที่ผมทำไปนะ ซึ่งคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่ต่อจากคลิปนั้นเลยนะผมก็จะเป็นงานไม้นะผมอ่ะเป็นงานทำนะทำทำไม้นะผมซึ่งเหล็กเนี่ยมันอาจจะใช้ของงานไม้ด้วยนะผมอ่ะที่ผมไม่ได้บอกไปในคลิปที่แล้วขออภัยด้วยนะผมอ่ะผมแนะนำอ่ะให้ทำอ่ะเวลหนึ่งถึงห้าสิบก่อนนะผมพอถึงห้าสิบปุ๊บอ่ะเราค่อยเปลี่ยนมาทำงานงานอื่นนะผมอืมอย่างที่อย่างผมก็จะเป็นเทคนิคประมาณนี้ครับผมงานตีเหล็กห้าสิบงานไม้ห้าสิบนะผมแล้วก็จะข้ามมาเป็นสลัดโลหะอีกห้าสิบนะผมแล้วก็แปรธาตุห้าสิบนะผมแล้วก็ตัดเย็บห้าสิบอ่ะอาหารเนี่ยยังไม่ต้องทำนะผมมันจะยังไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับงานอื่นนะผมซึ่งงานที่แบบจะ combo กันก็จะมีงานตีเหล็กนะผมงานไม้งานแปรธาตุงานสลัดโลหะซึ่งพวกนี้มันจะเชื่อมโยงกับการตีเหล็กนะผมงานตัดเย็บอาจจะยังไม่ได้เชื่อมเพราะว่าของบางชิ้นจะเป็นพวกชุดนะผมมันจะเชื่อมกันซึ่งส่วนน้อยนะในงานตีเหล็กที่จะเจอดังนั้นผมจะแนะนำให้ทำงานห้างานก่อนนะผมอาหารเอาไว้ที่หลังสุดเลยนะผมถ้ายังไม่จำเป็นทำอาหารแบบอาหารสัตว์ไฮโซอะไรพวกนี้ยังยังไม่ยังยังไม่ทำนะผมก็ไว้ที่หลังเลยเพราะมันไม่ได้เชื่อมโยงกับงานไหนเลยครับผมก็ต้องขออภัยในเสียงแบบขัดข้องด้วยนะครับผมผมเจ็บคอ <coughs> ก่อนหน้าหนาวว่าอย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะผมอากาศเย็นตัวแล้วนะครับผมโอเคเรามาเข้าเนื้อหาดีกว่าโอเคงานไม้เนาะก็นะผมงานไม้ก็จะเป็นอย่างที่ผมบอกไปก็คือหนึ่งถึงเลเวลศูนย์ถึงเลเวลสิบนะผมเราสามารถเลือกทำได้เลยนะส่วนตัวของผมมาที่ผมทำงานแรกก็จะเป็นนี่กิ่งไม้นะเอองูกากาเลยมัน drop ง่ายนะผมขึ้นมาเวลเดียวนะตอนนั้นผมทำใหม่เนาะเออตอนนี้ผมก็แบบมีเทคนิคอะไรเยอะแล้วผมก็จะข้ามมาแล้วผมผมก็จะไม่ทำละผมจะข้ามมาเป็นพวกนี่ครับผมเศษไม้คิจิมูนะผมถึงเวลห้านะซึ่งมันทำง่ายมากเลยไม้คูนี่คือ drop drop จากคิจิมูนะผมอืมใช้หนึ่งชิ้นเองนะผมก็ถึงเวลหกนะผมทำถึงเวลหกแล้วก็เปลี่ยนนะผมเป็นของที่แบบมันใหญ่กว่าเดิมนะก็อาจจะข้ามมาเป็นถ้าผมจำไม่ผิดตอนนั้นผมทำเป็นหมวกโคลนป่าวะเออเนี่ยผมอัพเป็นหมวกโคลนแล้วก็มาอัพอัพเด็กอัพไออัพ def นะผม defense นะผมแล้วก็เปลี่ยนมานะผมเป็นพวกท่อนไม้บาวนะเออใช้กิ่งไม้ห้าอันนะผมทำผมก็ข้ามมานะผมผมก็ข้ามมาเลยผมไม่ค่อยอยู่นานนะพวกงานนี้นะผมจะข้ามมาไวนะผมจะข้ามไปท่อนไม้โอเคครับผมก็นี่นะผมผมก็ทำไปถึงเวลสิบสองนะผมทีนี้เราก็จะข้ามมาเป็นพวกแบบ crossbow อะไรพวกนี้นะผมเราก็สามารถทำได้นะแต่ผมข้ามนะอย่างที่ผมบอกผมไม่ค่อยสันทัดพวกอาวุธเท่าไหร่นะผม ผมจะข้ามมาประมาณสิบเวลซึ่งผมน่าจะไปทำท่อนไม้บาว ซึ่งใช้สมบัติปลอมอันนี้ก็คือจะง่ายมากนะผม อันนี้จะ drop ทางบอสไกเซอร์นะผม บนสวรรค์นั่นเองนะผม อันนี้คือเป็นขยะหนึ่งเลยนะผม drop ได้ง่ายๆนะ แต่มอนมันจะเกิดน้อยหน่อย อันนี้ก็ต้องเคลียร์ map เก่งๆนะผม นะครับ อืม แล้วก็ลุ้นไอหีบสมบัติรูด้วยนะผม อันนี้ก็ ลองไปฟังมาดูครับผม อืม แล้วทีนี้ผมก็ข้ามมาผม ผมก็จะข้ามมา นี่ครับผม ผมมาทำอันนี้ต่อ เพราะว่าหลังจากที่เราทำเอาผลิตกันที่แล้ว เราจะได้พวกท่อนไม้บาร์แล้วก็เศษไม้เอ็นมาด้วยนะผม เราก็จะมาผลิตท่อนไม้แข็งมานะผม อ่า เป็นขั้นต่อมานะผม ท่อนไม้แข็ง หรือใครขี้เกียจหน่อยก็จะ เคเซนมูนนะผม นี่นะ อันนี้ drop จากทางเต่าไฟนะผม แล้วก็หมา หมาทางไป เต่าไฟนะผม อืม ไอหมาไอเซอร์เบรัสไอตัวนั้นอ่ะ ซึ่งเราก็ drop มัน drop ง่ายนะผม แล้วก็มาอัพ def วัดอัพ เอ ที เค ก็ได้นะผมนะ ถึงเวลยี่สิบนะ แต่ส่วนตัวผมทำไม้เอ็นเพราะว่า ไอ้ท่อนไม้แข็งเพราะว่ามันผมมีเยอะแล้วนะผม อ่ะผมฟาร์มมาเยอะแล้ว แล้วเราก็ข้ามมาครับผม อืม ข้ามมาเป็นอันนี้เลยผมเวลยี่สิบสี่นะ เออ ท่อนไม้ทองหัก อันนี้ก็คือ drop จากมอนทางบอสไกเซอร์เลยผม มันเป็นมอนขยะทั่วไปเลยนะ ฟาร์มจากตัวนั้นเลยนะผม ขยะหนึ่งเลยนะผม นี่ผมก็ฟาร์ม อันนี้ต่อนะผม ท่อนซุง ซ่อนซุงนี่คือ drop จากมอนได้หลายตัวเหมือนกันนะผม แต่ผมจะนิยมก็คือไปทางบอสวีด้านะผม ตัวนั้นจะเยอะสุดเลยนะผม อ่า มัน drop ง่ายด้วยนะ แต่ช่วงแรกอาจจะไปทางบอสโซเฟีย ไอ้ทางบอสโซเฟียก็ได้นะผม ทางออกจะไปบอส อ่า บอสต้นไม้นะผม ทางบอสต้นไม้เนาะ ก็จะมา drop จากตัวนี้นะผม แต่อันนี้ drop ยากหน่อยเป็นขยะสาม แต่ทางวีด้ามันจะเป็นขยะสองนะ drop จากตัวนั้นดีกว่านะผม นี่ผมก็ข้ามมาครับผม มาทำแผ่นไม้นะ ใช้ท่อนไม้แข็งนะนี้ ก็ต่อจากที่แล้วนะผมก็คือทุกคนต้องสังเกตเอานะผมว่าของมันใช้อะไรมั่งนะ แต่ผมจะเป็นพวกของขยะสะสมซะส่วนใหญ่เห็นปะ ผมทำเพราะว่ามันสะดวกกว่านะผม อ่ะ ต่อมาทีนี้ผมก็จะใช้เป็นของ ผลิตแบบฟู้ดบ้างแล้วผมก็คือเมตรนะผม ซึ่ง อันนี้เห็นว่าทุกคนว่าเราต้องใช้การตีเหล็กเวลสิบด้วยเห็นปะมันจะเชื่อมต่อกันนะ ดังนั้นผมบอกว่า เวลาทำผลิตอะให้ทำไปพร้อมๆกันนะผมไม่ต้องห่างกันมากนะ อย่างอันเนี้ยเราเวลสามสิบนะสามสิบสองเนี่ยเราต้องใช้งานแบบงานงาน งานตีเหล็กถึงเวลสิบเลยนะผม ดังนั้นก็ทำควบคู่กันไปนะครับผม ของที่ใช้ก็จะไม่ต่างกันมากเลย ก็จะมีเหล็กอ่อนแล้วก็ท่อนไม้แข็งเห็นปะใช้คู่กันนะ แล้วก็ผลิตแล้วก็อัพ def ไปผมไออัพไอ เคนะผม คือผมจะสับสนกับคำว่า def กับไอ attack นะผม มันก็คือมันก็คือรวมๆกันนะผม เอาไปอัพ damage เอาไปอัพ defense นั่นแหละครับผม ให้เข้าใจตามนี้นะ เวลาผมพูด def กับ เอ ที เค นะผม มันคืออันเดียวกันนะ เผื่อทุกคนสับสนนะผม แต่อาวุธมันจะได้แค่ เอ ที เค ส่วนชุดเสริมนะผม มันจะเป็นพวก def นะผม อืม ผมก็จะพูดสับสนไปบ้างขออภัยด้วยครับ อ่ะหลังจากเวลสามสิบสี่นะผมเรามาผลิตอันนี้ต่อครับผม มันคือกระดาษสีขาวนะผมใช้เศษไม้บาวเนาะซึ่งกระดาษสีขาวเนี่ยใช้แล้วทำอะไร อันเนี้ยทุกคนนะเวลาผลิตไว้แล้วต้องเก็บไว้ด้วยนะครับผมเพราะว่ามันเป็นของสำคัญในการผลิตวาร์ปนะผมในงานแปรธาตุนะเก็บไว้นะผมเราต้องต้องใช้ถึงเวลร้อยสองร้อยเลยนะผมใช้อีกนานเลยนะผมใช้ไปตลอดเลยนะ อืมก็ให้เก็บไว้นะผม พอผลิตถึงเวลสามสิบหกนะผมแล้วก็เปลี่ยนงานนะ เป็นท่อนไม้แข็งนะผมแต่ง่ายกว่าเดิมซึ่งใช้ท่อนสูงห้าอันนะมันจะง่ายขึ้นเรื่อยๆนะผมเวลาผลิตนะ เพราะฉะนั้นเวลเวลขึ้นนะผมแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นอันนี้ต่อครับผม กระดาษสีขาวซึ่งใช้ของน้อยลงเห็นป่ะยิ่งผลิตเวลสูงขึ้นเรื่อยของที่จะใช้ที่จะยิ่งน้อยลงครับผมอ่ะ มันก็ดีนะครับผมอืม ก็ข้ามมาครับผมหลังจากผลิตเสร็จแล้ว นี่ครับผมท่อนไม้แข็งที่เราผลิตจากครั้งที่แล้วนะผมเราจะมาใช้ตรงนี้ครับผม ผลิตท่อนซุงนะผมใช้ผลิตท่อนซุงต่อนะใช้ห้าอันนะครับผม ผลิตท่อนซุงไปเรื่อยๆครับผมแล้วก็เราจะมาทำนี่ครับผม เสาไม้นะผมอันนี้ก็ผลิตเอาเหมือนกัน อืม จริงๆแล้วมันมันเป็นง่ายมากเลยนะงานไม้นี่คือง่ายสุดแล้วนะของก็ไม่ได้หายากไม่ได้ยุ่งยากเลยค่ะขั้นตอนคือง่าย ผลิตเสาไม้เสร็จปุ๊บแล้วก็เลื่อนลงมาครับผมนะ มันจะมีอันนี้อยู่ครับผมอันนี้นะผมแนะนำให้ทำไว้นะไอวิญญาณแห่งต้นไม้นะผมเป็นแหวนนะผมซึ่งแหวนเนี่ยไม่มีผลกับธาตุดินซึ่งเวลาเราใส่กับอาวุธธาตุอ่ะมันจะทำให้โจมตีธาตุลบหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ดังนั้นอ่ะผลิตงานไม้ใส่แหวนเนี่ยมันจะทำให้เราอ่ะผลิตไม่ค่อยสำเร็จครับผมดังนั้นเราจะได้เวลฟรีเรื่อยๆเรื่อยๆนะผมช่วงอีเวนต์นะถ้าหลังจากช่วงอีเวนต์ก็มีโอกาสของหายนะผม ก็ผลิตมาสักวงหนึ่งครับผมแล้วก็มาใส่ในการผลิตนะผม หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บ แผ่นไม้นะผมจำได้ไหมจากครั้งที่แล้วก็จะใช้ สิบอันนะผมผมก็มาผลิตถังเหล้านะผมจนหมดนะผมพอแผ่นไม้หมดปุ๊บผมก็เปลี่ยนงานนะผม ก็นำมาเจอพวกอ่า ไม้ทรงกลมนะผม เราก็จะใช้เสาไม้จากครั้งที่แล้วเห็นปะมันจะเชื่อมต่อนะผม ใช้หนึ่งอันนะผมแล้วก็ผลิตไปเลยครับผมผลิตไปเรื่อยๆนะจนเวล ห้าสิบหกนะห้าสิบเจ็ดนะแล้วก็ข้ามมางานใหม่ ก็จะมาเจอเก้าอี้นะผมเก้าอี้ก็จะใช้แผ่นไม้เห็นไหมทุกคนแล้วก็ไม้ทรงกลมซึ่งต่อจากอันนี้เลยนะ ไม้ทรงกลมเห็นปะเราจะต่อกันเลยนะผม แล้วก็มาผลิตต่อผลิตไปเรื่อยๆปุ๊บแล้วก็ไปเปลี่ยนนะผมอันนี้ก็แผ่นไม้อัดนะผมคนก็ผลิตได้นะผมอันนี้ก็ผมก็ผลิตเหมือนกันนะ อ่าแล้วก็มาโต๊ะใหม่นะผมใช้ไม้ทรงกลมเหมือนเดิมแล้วก็แผ่นไม้อัดต่อจากที่แล้วเห็นปะ มันจะใช้แบบนี้วนไปเรื่อยคือเราฟาร์มมอนตัวเดิมๆนะผมแล้วก็วนไปเรื่อย เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะผมสำหรับคนที่ผลิตแล้วก็ไม่ต้องหางานซ้ำๆนะผม ให้เรากด ไอ้ตุ่มที่เราจะผลิตนะผมแล้วก็ กดไอ้นี่นะผมรายการโปรดนะผมปุ๊บมันจะย้ายมาอยู่ช่องข้างๆแล้วนะผมเนี่ยผมจะกดให้ดูนะ มาไอ้โต๊ะไม้นะผมปุ๊บปุ๊บมันจะมาอยู่ตรงนี้เลยเห็นปะทุกคน เนี่ยนะครับผมรายการโปรดนะผมเราก็จะสามารถผลิตได้โดยที่ไม่ต้องไปเลื่อนหาซ้ำๆเลยว่าเออมันอยู่ตรงไหนวะนะครับ นี่นะอืม แล้วต่อมานะผมก็จะเป็นพวกของอันนี้นะไอเส้นด้ายไอ ของเหลวเนื้อเหนียวเนี่ยนะผมอันนี้เป็นจากการผลิตตัดเย็บนะผมอ่ะ ซึ่งมันก็จำเป็นในการผลิตขั้นต่อไปซึ่งอันนี้เราต้องผลิตตัดเย็บร่วมไปด้วยแล้วนะครับผม ซึ่งอยู่เวลอะไรผมจำไม่ได้นะผม อ่ะ นี่นะผมเราจะไม่เจอแบบของง่ายๆแล้วนะเราจะเจอของผสมแล้วนะผม ถังตักน้ำนะผมอ่าใช้ได้อย่างเหนียวนะผมสามอันแล้วก็แผ่นไม้อัดอย่างดีนะผม จากครั้งที่แล้วนะผมซึ่งอันนี้ต้องผลิตงานตัดเย็บนะ ก็ไปทำประมาณเวลสามสิบ สี่สิบนะผมจำไม่ได้นะแต่มันใช้น้อยอยู่เวลสิบกว่าๆมั้งสิบยี่สิบกว่าๆเอง อืม ก็ผลิตอันนี้นะครับผมไปเรื่อยๆจนเวลเจ็ดสิบเกือบเจ็ดสิบนะผม แล้วผมก็จะเปลี่ยนมาเป็น ถังอาบน้ำนะอันนี้ก็ใช้ของเหมือนกันเลยนะครับผมอ่ะ ผมก็ทำไปนั่นแหละเออมัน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 ทำอันไหนก็ต้องทำไปก่อนเพราะว่าต้องอดทนเนาะนะผมช่วงนี้ ส่วนอันนี้ผมแผ่นไม้อัดเห็นใช้ของอุปกรณ์แปลงโฉมเนี่ยผมมันเป็นมันเป็นขยะมินิบอสนะผมซึ่งเกิดยากมากเลยนะเออผมก็เลยไม่ทำ ผมก็ข้ามมา พอผมข้ามมาผมมาทำอะไรต่อทุกคนนี่ครับผมเขาปีศาจ นี่เขาปีศาจนะผมก็จะใช้เป็นหยาดน้ำความมืดหยาดน้ำนี่หาง่ายอยู่แล้วนะผมอาดามันไทนะผมอันนี้ผลิตจากการ ตีเหล็กนะผมก็ ไม่ยากไม่ยากหรอกเพราะว่าเราผลิตไปของมันเหลืออยู่แล้วนะผมตามมาน้องสาบขยะมอนนะผมแล้วก็เขาม้วนทางไปบอสชลิงเกิลนะผมขยะมอนเหมือนกันนะ ก็ฟาร์มง่ายนะผมก็ฟาร์มมาสักพักหนึ่งนะ หลังจากนั้นนะผมเราจบจากไอ ของจำพวกของนั้นเราก็จะข้ามมาเป็น กระถางไม้ครับผมเนี่ยกระถางไม้นี่ก็จะใช้ท่อนซุงแล้วก็แผ่นไม้อัดนะครับผมงานต่อ ซึ่งก็อดทนทำไปสักหน่อยนะผมทำเสร็จปุ๊บก็จะมาเป็นกระถางนะผมอันนี้ก็จะใช้ทรายที่เคยมีชีวิตแล้วก็ดินเหนียวซึ่งอันนี้ผมผมไม่ได้ทำนะ มันมันแล้วแต่คนนะผมว่ามันของมัน drop ง่ายนะเออแต่ ผมเลือกที่จะไม่ทำผมมาทำอันนี้เลยนะผม นี่นะผมเลือกที่ธนูพังแล้วเพราะว่าเป็นขยะมอนนะผมธนูพังแล้วผมก็ฟาร์มจากนี้แหละ แล้วก็มาทำเป็นแผ่นไม้อัดนะผม แล้วผมก็ข้ามมาครับผมผมไม่ได้ทำต่อแล้วนะนั้นผมก็ข้ามมาเลย ผมน่าจะข้ามมาทำเป็น สักครู่นะครับ ย้อนแป๊บ อ่าผมย้อนผมมาทำอันนี้ต่อเลยครับผม ท่อนไม้ทนทานนะผมนี่นะผมมาทำท่อนไม้ทนทานเลย ก็เศษไม้แตกๆอันนี้เป็นขยะมอนทั่วไปผมก็คือ drop ง่ายนะผมก็มาทำ ทำจนถึงเวลแปดสิบเจ็ดนะผมแปดสิบเจ็ดผมก็เปลี่ยนงานนะ เปลี่ยนมาเป็น นี่ครับผม ท่อนไม้ทนทาน อันต่อไปคือเวลเก้าสิบนะผม ไม้พ่นไฟแตกแล้วอันนี้เป็นขยะมอนนะ ผมก็ drop อันนี้แหละครับผม drop drop แล้วก็อัพเวลผลิตถึงเก้าสิบเอ็ดนะผมก็เปลี่ยน นี่ผมเปลี่ยนมาเป็นเปลือกไม้แข็งนะผมใช้ท่อนสูงนะนี้ผมฟาร์มไปเยอะมาก ก็จนถึงเวลเก้าสิบห้านะผมก็เปลี่ยน เก้าสิบห้าผมเปลี่ยนเก้าสิบห้าผมเปลี่ยนอะ มาเป็นอันนี้ครับผม นี่นะ หมูสลักไม้นะผมใช้ทับทิมนะผมแล้วก็ท่อนสูงเปลือกไม้แข็งต่อจากงานที่แล้วแล้วผมซึ่งทับทิมเนี่ย drop จากทางไอ้นี่เลยนะผมสำหรับใครที่เวลจะเจอบ่อยมากนะดังนั้นนะผมก็แนะนำใครที่ดูดเวลก็เก็บไว้นะผมมันมีราคานะสำหรับผู้ผลิตคือเขาต้องการมากเลยนะครับอย่างผมมาเก็บไว้เป็นพันเลยนะเออซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้ใช้นะผมอืม ก็ใช้ทับทิม drop จากไอ้กล่องอะกล่องสีฟ้านะผมทางโกเลมนะผม เอ็ม จี อะ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็เลื่อนผลิตมาเรื่อยๆครับผม คือในนี้เราข้ามมาไกลเลยเราจะข้ามมาเป็นร้อยเลยนะทุกคน อ่ะสำหรับทุกคนที่ใครอยากทำ Dragon Claw นะผมก็ ทำได้นะแต่ผมเลือกที่จะไม่ทำเพราะว่าผมเวลเกินไปไกลแล้วนะ ผมเลยจะไม่ได้ทำ Dragon Claw ผมจะข้ามมาเลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว ผมหาก่อน อ่าผมมาทำอันนี้ครับผม Battle Mage นะ ซึ่งของมันไม่ได้ยากอะไรนะผมใช้ Mage ซึ่งของผลิตอยู่เบื้องต้นนะผมใช้ท่อนเหล็กใช้เศษไม้ High End นะผมแปดอันนะผมในการผลิตผลิตเสร็จผมก็มาอัปเดตเออัพ เอ ที เค นะผมถึงเวลร้อยหก ร้อยห้า ร้อยเจ็ดนะผม นะผมก็ข้ามมา ข้ามมาเป็นนี่เลยครับ ไม้งอนะผมไม้งอก็จะใช้ใบมีดยักษ์นะผมแล้วก็ท่อนไม้ที่ไหม้แล้วมันเป็นขยะมอนนะผมส่วนใบมีดยักษ์เนี่ยอันนี้ drop จากบอสนะผมบอส อะไรนะมันชื่อ เวอร์นอสปะเออน่าจะชื่อเวอร์นอส ทางไปบอสต้นไม้ครับผมอืม ทางที่เราจะเข้าอ่าวีโบนะผมนั่นแหละบอส ทีมถือดาบใหญ่ๆทางต้นไม้ยักษ์ครับผมเออ ตัวนั้นแหละครับผมเป็นขยะหนึ่งนะซึ่ง drop ลุม drop กับแป๊บเดียวก็ได้แล้วผม drop ประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงก็ได้ประมาณสี่กองนะนะผมเพราะว่าใช้สี่ตัวดูดเลยเนาะ ก็ drop ประมาณนี้ผมโอเคสำหรับตัวนี้ก็น่าจะเป็นเท่านี้ผมเพราะว่างานไม้มันจะง่ายกว่างานตีเหล็กหน่อยนะผมเพราะว่างานไม้มัน drop ของชิ้นสองชิ้นก็ผลิตได้แล้วนะผมไม่เหมือนงานตีเหล็กใช้หลายขั้นตอนนะ ก็ประมาณนี้นะผมสำหรับผมเนี่ยคือผมยังไม่ได้เวลต่อเลยนะผมตันอยู่ที่ร้อยสิบเอ็ดนะผม เออนี่ผมก็ของที่ผมเก็บไว้หมดนะผมก็คือ ดักไปแล้วนะผมแต่ยังไม่ได้ฟาร์มนะผมจะทำแค่แบบ งานตีเหล็กกับงานไม้ไปก่อนนะผมประมาณนี้เนาะ ก็สำหรับใครที่เข้ามาดูแล้วคิดว่าคลิปมีประโยชน์อะไรไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe ไปด้วยนะผมแล้วก็ฝากแชร์ให้เพื่อนที่แบบเขาอยากทำผลิตได้ดูด้วยนะครับผมคลิปนี้อาจจะไม่มีประโยชน์อะไรมากแต่สำหรับผู้เล่นใหม่ที่เขาไม่รู้เรื่องจริงๆผมว่าน่าจะช่วยได้ประมาณหนึ่งนะผม แล้วก็อย่างที่ผมบอกไปว่าของพวกนี้เราสามารถดัดแปลงได้ว่าเราจะผลิตอะไรอันไหนง่ายก็ทำอันนั้นครับผมมันมีงานผลิตให้เราเลือกเยอะเลยนะผม ซึ่งในอนาคตมันจะมีของผลิตที่ดีๆมาซึ่งงานทำผลิตเราอะจุดมุ่งหมายเราก็มีอันเดียวอยู่แล้วก็คือทำให้เวลตันนะผมแล้วก็ผลิตของที่เราอยากได้นะผม อย่างบางคนนะผมอยากได้แหวนรูนะผมก็มาผลิต Magic M นะผมหวังที่จะได้รูแล้วสองรูแล้วก็เอาไปใช้หรือเอาไปขายก็ได้นะครับผม ก็อยู่ในพวกการผลิตนะผมของหลายๆอย่างที่ดีๆก็อยู่ในการผลิตนะผมดังนั้นเราก็ ตั้งใจครับผมแล้วก็ทำมันให้สำเร็จนะผมคือผมมันดองหลายปีมากยังไม่เสร็จเลย ก็ผมจะพยายามให้เสร็จแล้วกันนะผมก็คลิปวิดีโอนี้ผมอัดมาสองคลิปแล้วเสียงแหบแล้วครับ โอเคก็ไปแล้วครับผม บ๊ายบายไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าคลิปนี้มีประโยชน์อะไรไงก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะผมก็เมนพูดคุยได้คลิปนี้ประโยชน์อะไรไงก็ พูดคุยติชมกันได้นะผมบ๊ายบายครับ